สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้ทุกเดือนแบบนี้นะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max นะครับ เชื่อว่าหลายท่านอยากจะซื้อ 2 รุ่นนี้มาใช้งานนะครับ ในเรื่องของสเปคหรือว่าในหลาย ๆ อย่างนะครับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ปัจจุบันในปี 2022 ก็ยังน่าซื้อมาใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสรุปราคาทั้งหมดล่าสุดมาให้เลยนะครับ เป็นราคาในช่วงสิ้นเดือนมกราแล้วก็จะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ผมขอเปรียบเทียบในเรื่องของสเปคให้ท่านได้ดูกันก่อน แต่จริง ๆ แล้วก็เลือกไม่ยากนะครับ ถ้ามีงบเยอะก็เลือกเป็น 11 Pro Max ได้ เรามาดูข้อมูลการเปรียบเทียบแบบสั้นๆ จากทางด้านเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ ด้านซ้ายเป็น iPhone 11 Pro Max นะครับ ส่วนด้านขวาเป็น iPhone XS Max ดูจากตรงนี้มีขนาดหน้าจอที่เท่ากันนะครับ ก็คือ 6.5 นิ้ว แต่ว่าที่เรามองเห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของกล้องหลังนะครับที่ 11 Pro Max ให้กล้องมา 3 ตัว ส่วน XS Max ให้กล้องมา 2 ตัวนะครับสำหรับชนิดของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนะครับ iPhone 11 Pro Max จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super Retina HDR นะครับ ส่วน XS Max จอภาพเป็นแบบ Super Retina HD นะครับ ขนาดแสดงผลเท่ากันก็คือ 6.5 นิ้ว ทั้ง 2 รุ่นรองรับสูงสุดเพียงแค่ 4G LTE เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ 5G ได้ กล้องหลังอย่างที่บอกไปว่า 11 Pro Max ให้มา 3 ตัว ประกอบไปด้วยเลนส์ telephoto เลนส์ wide แล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับ ส่วน iPhone XS Max ให้กล้องมา 2 ตัว มีเลนส์ telephoto แล้วก็เลนส์ wide มาให้นะครับ แต่ว่าความละเอียดเท่ากันคือ 12 ล้านพิกเซล ช่วงซูมแบบ Optical นะครับ iPhone 11 Pro Max ซูมได้สูงสุด 4 เท่านะครับ ส่วน XS Max ได้ 2 เท่า ชิปการประมวลผลสำหรับ 11 Pro Max เป็น Apple A13 Bionic นะครับ ในขณะที่ XS Max เป็น A12 Bionic ก็ต่างกัน gen หนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ iPhone 11 Pro Max แรงกว่า XS Max อยู่ประมาณ 20-30%ประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ iPhone 11 Pro Max เล่นวิดีโอนานสูงสุด 20 ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ XS Max เล่นได้ 15 ชั่วโมง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ 11 Pro Max แบตอึดกว่า iPhone XS Max นั่นเองนะครับ ซึ่ง iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบกระจกนะครับ วัสดุที่ใช้ทำก็ทำจากสเตนเลสสตีลเกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรมทั้ง 2 แบบ iPhone 11 Pro Max ทนน้ำถึงระดับความลึก 4 เมตรนะครับ ภายในระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน 30 นาที ส่วน XS Max ทนน้ำที่ระดับความลึก 2 เมตรนะครับ ภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีเช่นเดียวกัน นี่เป็นข้อมูลสเปคแบบสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมาก แต่ว่าถ้าท่านอยากจะดูแบบละเอียดก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ผมได้ทำแบบละเอียดไว้แล้วสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ วันนี้เปรียบเทียบให้ได้เห็นภาพกันนะครับว่าความแตกต่างมีอะไรบ้าง โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่างกันที่กล้องต่างกันที่ CPU ส่วนจอภาพก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันได้มากขึ้นว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ปัจจุบันนะครับในปี 2022 มีราคาต่างกันเยอะไหม เราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ วันนี้มีมาให้ดูกันหลายร้าน ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านจาก Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จาก Lazada เหมือนกันนะครับ iPhone 11 Pro Max แต่ว่าเป็นความจุ 256 กิก ซึ่งร้านนี้ผมว่าคุ้มนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องโมเดลไทย เครื่องใหม่เครื่องแท้ รับประกันศูนย์ Apple ให้ด้วย 1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 49,000 นะครับ ลดเหลือเพียงแค่ 39,990 บาท วิธีการชำระเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่ชอบความจุเยอะสามารถเลือกซื้อร้านนี้ได้นะครับ iPhone 11 Pro Max 256 กิก 39,990 บาทเท่านั้น ไปดูต่อกันที่ iPhone XS Max นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าร้านที่ผมนำมาให้ซื้อเป็นเครื่องไทยนะครับ ไม่ใช่เครื่องศูนย์ แน่นอนว่าปัจจุบันเครื่องศูนย์จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับร้านแรก iPhone XS Max นะครับ เครื่องใหม่โมเดลไทย 100% มีประกันจากทางร้านให้นะครับ ขายอยู่ที่ 15,850 บาท เป็นความจุ 64 กิก มีให้เลือก 3 สีนะครับ สีดำ สีเงิน แล้วก็สีทอง วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อร้านนี้ก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งราคาถูกที่สุดนะครับ iPhone XS Max มีทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกขายนะครับ ตัวเครื่องมีทั้งโมเดล TH ก็คือโมเดลไทย แล้วก็โมเดล LL นะครับ สามารถผ่อน 0% ได้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ เป็นความจุ 256 กิก วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน ในเรื่องของประกันก็จะเป็นประกันร้านนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 11 Pro Max จาก Lazada แล้วก็ iPhone XS Max นะครับ ท่านชอบของร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้ ไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ตอนนี้มีเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ ที่นำมาให้ดูก็จะเป็นร้านของ iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยขายอยู่ที่ 9,900 ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วน iPhone XS Max นะครับสำหรับร้านแรกตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยมีประกันร้านให้ 1 ปีนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้น 15,490 บาทถึง 17,990 ผ่อนชำระได้นะครับ ผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือน จ่ายเดือนละ 1,549 บาทต่อเดือนประมาณนี้ ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมี 3 สีนะครับ ความจุมี 64 แล้วก็ 256 กิก ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone XS Max เครื่องมือ 1 โมเดลไทยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเครื่องไทยเครื่องเคลียร์สต็อกแถมเคสแล้วก็ฟิล์มให้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 15,990 บาท ความจุมี 64 แล้วก็ 256 กิกสำหรับสีมีสีทองแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone XS Max แล้วก็ 11 Pro Max จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ผมได้เลือกเอาร้านที่น่าซื้อ แล้วก็มีคนซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ น่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอน ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น 11 Pro Max หรือว่า XS Max นะครับ กดดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ยังไงแล้วเข้าไปดูกันก่อน ถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ iPhone XS Max ตอนนี้ไม่มีให้ซื้อนะครับ ทั้ง 3 ค่ายมือถือเลย ถ้ามีก็จะเป็น iPhone 11 Pro Max ก็ยังพอมีบ้างนะครับ ไปดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,900 นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น 24,200 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 27,410 บาท โปร 1099 ซื้อได้ราคา 26,200 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 28,340 นะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 28,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 29,270 บาทนะครับ นี่เป็นรายละเอียดจากค่าย dtac นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 11 Pro Max ความจุ 512 กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือน มีโปร AIS Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนซื้อได้ในราคา 32,400 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร AIS Best Buy นะครับ ลูกค้า Serenade 3 ปีขึ้นไปนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 31,400 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน โปร AIS Best Buy ลูกค้า Serenade 1 ปีนะครับ ซื้อได้ราคา 31,900 แล้วก็ลูกค้าทั่วไป ซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 46,900 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายค่าย True นะครับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max ก็ไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max นะครับ แล้วก็ได้เปรียบเทียบในส่วนของ สเปคให้ได้ดูกันด้วยสำหรับราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้น 14,000 ถึง 15,000 นะครับ ถ้าเทียบกันในเรื่องของราคา iPhone 11 Pro Max ราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วน iPhone XS Max สามารถซื้อได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ